สวัสดีครับ อยู่กับผม เขียว อวกาศนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับ ZX 200 HITACHI Zxay 200 นะครับ อยู่กับทีมงานอะไรนะ ศรีประโคนชัย เอาดินมาจากไหนครับเนี่ย
ทางหลวง
ทางหลวงเหรอครับ อ๋อ ไปดินได้สวยจังว่า สวยแบบสวยสุดๆเลย สวยเกิน
แล้วก็รถ
มาแล้วครับ รถ 10 ล้อ ร็อกกี้เหรอ ร็อกกี้อะ หน้าเลด เราจัดนะ โอ้ ขนขี้ตมมาเต็มเลย รถ 10 ล้ออะ แต่ขี้ตมเลยครับ เขาเปิดฝาท้ายหรือเปล่า ใช่ไหม น่าจะใช่ฮะ เขาเปิดฝาท้าย วิ่งโคลนต้องทำใจนะ ดูไปแล้ว ภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่งนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ภาพไม่นิ่ง หมด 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 หม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ หม้อก๋วยเตี๋ยว โอ้ ตักขี้ตมนะ จัดนะ เยอะ น่าจะเอา พวก หินพวกเหล็กออกนะฮะ โอ้ มาชมต่อวะ เอาเศษเหล็กออก แล้วเอาไปไว้โน่นนะฮะ แล้วก็ดินก็ เอา น่าจะเหล็กทางหลวงนะ ดินนี้น่าจะ เอาไปสร้างบ้านได้นะ <laughs> ดินนี้เอาสร้างบ้านได้นั่นนี่ <laughs> โอ้โคลนเยอะจัดนะ ผมว่าจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อ YouTube เป็น อย่างอื่นนะ จากเขียวอนาคต โอ้ ขออภัย จากเขียวอวกาศเป็น อะไรดีอะ ก็ไม่รู้ เอาชื่อนี้ไปก่อนแล้วกันครับ ขี้เกียจเปลี่ยนบ่อย โอ้ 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 ขี้ตมล้วนๆ สุดจัดนะ เห็นขี้ตมแล้วไม่ไหวนะครับผม โอ้ เก่า นี่ครับ ก็มาชมกันต่อครับพี่น้องนะ ก็นี่ก็อยู่กับเจ้า HITACHI ZX 200 นะครับนี่ เล่นขี้ตมครับนี่ ก็อันนี้ก็แยกเศษพวกลวดครับพี่น้องนี่ ลวดเส้นใหญ่มากครับนี่ แยกออกครับนี่ ก็รถ 10 ล้อเอาขี้ตมมาดัมป์ แล้วก็เจ้า ZX 200 ก็เป็นคนคัดแยกครับนี่ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องเขียวอวกาศทีวีด้วยนะครับผม ก็ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ